สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมคนเดิมเลยนะครับ วันนี้พบกับผมในเกม Bokkie นะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวออกไปทาง Mascot Horror นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเปิดเป็นทดลองหรือว่า demo อยู่เลยนะ ซึ่งเกมนี้นะฮะก็ออกไปทางแนวโรงเรียนสอนเด็กครับเพื่อเป็นเกมแนวการแบบว่าการรับเลี้ยงเด็กประมาณนั้นนะฮะและเกมเนี้ยออกไปทางแนวคล้ายๆกับ Garten of Banban ด้วยครับคุณรู้จัก Garten of Banban ไหมฮะภาพก็อาจจะไปทางแบบ นะฮะซึ่งมันก็แตกต่างไปจากMascot Horror ไปหลาย ๆ เรื่องครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ด้วยนะว่า Mascot Horror เนี่ยเติบโตไวมาก ๆ ครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มหลาย ๆ อย่างเนี่ยทั้ง Steam หรือว่า Epic Game เนี่ยก็จะมีพวกเกมของ Mascot Horror เนี่ยเติบโตขึ้นมาเรื่อย ๆ นะฮะ ซึ่งเกมเหล่านี้เนี่ยก็มันจะปังหรือไม่ปังก็แล้วแต่ว่าคนจะมา cast ได้ดีหรือเปล่านะ ผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่คล้ายคล้ายคล้ายกับเกม Poppy Playtime ที่กำลังตามกระแสตอนนี้คล้ายๆเฉยๆนะ แล้วก็เป็นเกมที่คล้ายๆโคตรคล้ายและเหมือนจะคล้ายกับคล้ายๆเกม Garten of Banban ที่กระแสก็มาอยู่ แต่ว่าไม่ได้หนักมากเหมือนกับPoppy Playtime นะ เอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่านะว่าภาพในเกมเนี่ยเป็นยังไงครับ โอเคนะ เรามา new game กันเลยครับ และนี่ครับ ตัวนี้ครับได้บอกไว้ว่า Bokkie Demo นะครับหรือว่า Bokkie นะเป็นเกมแนว Horror นะผมหรือว่า Mascot Horror นั่นเองครับ ซึ่งมันจะมีฉากอยู่ที่ในโรงเรียนอนุบาลครับ และโรงเรียนเนี้ยก็มีความลับอันดำมืดซ่อนอยู่ข้างใต้ด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะมีโรงงานผลิตครับผมของเล่นที่ดำเนินการโดยผู้อำนวยการของโรงเรียนประมาณนั้นครับ Bokkie เนี่ยเคยเป็นมิตรนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นมิตรนะแต่เหมือนว่าตอนนี้กลายเป็นสิ่งชั่วร้ายไปแล้วนะ ในฐานะนักสืบนะเราก็เป็นในฐานะนักสืบนะ เราก็มาสำรวจโรงเรียนอันขนลุกนี้ครับ แล้วก็ไขปริศนานะ และเผชิญหน้ากับของเล่นผีสิงนะ เพื่อไขปริศนาไขความลึกความลับนะ อันชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ภายใต้เงามืดนะ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมนะสำหรับการผจญภัยระยะสั้นนะ อันเข้มข้นด้วยนะ เออ ที่ซึ่งมีความจริงแล้วก็ความฝันร้ายที่มาบรรจบกันนะครับ ประมาณนั้นเลยครับ เอาละฮะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็เป็นสถานที่รับเลี้ยงนะ ก็รับเด็กมาเล่นครับ ประมาณนั้นเลยนะ โอเคครับ เสียงไม่มีใช่ไหมทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเลยฮะ เอาละฮะ แต่รวมๆเนี่ยก็นะ ไม่ได้แย่เลยครับ การตั้งค่าอะไรหลาย ๆ อย่างนะอ๋อโอเค ผมได้ยินเสียงแล้ว โอเคครับ ได้ยินเสียงเดิน ภาพก็นะ ดูแบบจี๊ดจ๊าดมากครับ รู้สึกว่ามันสด มันสดมากๆครับ คือมันสดที่ว่าก็หมายถึงว่าการปรับแต่งหรือว่าการแต่งที่สถานที่เหล่านี้มันดูแบบมันดูสดมากครับ โอ้โฮ เดี๋ยวนะ <chuckles> คุ้นๆนะเนี่ย Bokkie Say ครับ เดี๋ยวๆๆมันคุ้นๆนะเหมือนเป็นโปสเตอร์ตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ใน Poppy Playtime มันคุ้นๆจริง ๆ นะครับ นะครับผม โอเคครับ เหมือนว่ารูปเหล่านี้น่าจะเป็นรูปของเด็กวาดหรือเปล่านะครับ โอเคครับ โอ้โฮ วิ่ง โอเคก็วิ่งได้ไม่ก็เร็วนะ เร็วได้เร็วใช้ได้เลยครับ อันนี้มีอะไรเอ่ย เป็นหนังสือครับ โอเค อะไรงั้นสำรวจไปก่อนนะ หมากัดกันครับ แล้วก็มีเรือ มีรถเหรอ ใช่ครับ เป็นรถแข่งใช่ไหม ซูมได้ไหม ซูมไม่ได้ด้วย เฮ้ย อ้อ มีโหมด อ๋อ มีการแบบมองแบบนี้ได้ด้วยครับทุกคน เฮ้ย work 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 ได้อยู่ครับ แล้วก็อันนี้ครับ เป็นภาพวาดนะ กับน้องต่ายด้วย โอเคครับ texture พื้นผิว ดูแล้วแบบรู้สึกว่ามันเหมือนจริงมากเลยนะครับ มันออกมาแบบ เฮ้ย มันเหมือนจริงนะเว้ย คือไม่ใช่เล่นๆนะทุกคน มันเหมือนจริงนะฮะเนี่ย เหมือนเราเป็นแบบร่างกายแบบเด็กคนนึงหรือเปล่า ทำไมมันดูเตี้ยๆแปลกๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา อุ๊ย ตกใจเสียง โอเคครับ ไหนอีก แล้วเราต้องทำอะไรเอ่ย โอ้ กด E เหรอฮะ ไม่มีครับ ไม่มีสัญญาณเดี๋ยวนะ โอ้ นี่ครับ อะไรเอ่ย กด E หรือเปล่า โอ้ อ๋อ นั่งได้ด้วยเหรอทุกคน VHS ครับผม เป็น VHS นะ โอเค แล้วก็ภาพไม่ได้ออกมาดูแย่เลยนะทุกคน ออกมาดีเลยแหละฮะ เอาล่ะ เรา อันนี้เลยได้ไหม กด อันนี้คือ อันนี้เปิดแล้วใช่ไหม แล้วเราจะใส่ไงฮะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ อันนี้ไม่ให้กดด้วยฮะ กดนี้ power ครับ ถามจริง มันให้เปิดแบบนี้เลยเหรอวะ เป็นการเปิด VHS แบบโคตรเรียลไทม์ <laughs> มันต้องเปิดแบบเปิดแล้วปิดแล้ว เพลย์ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาไหนเดี๋ยวดูดิอันไหนนะ มองไม่ค่อยเห็นนะ มันต้องเปิดด้านไหน อันนี้เหรอ กดให้หมด อันนี้คือรีอ่ะฮะ เอออันนี้เปิดแล้วใช่ไหม อ๋อ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เล่นเลยได้ปะ อ๋อ โอเคครับ อ่ะฮะ อะไรเด็กเล่น เดี๋ยวนี้ อะไรเอ่ย Let's go ครับ Enjoy ครับ Bokkie ฮะ เด็กที่กำลัง ฮะ เด็กที่กำลัง ผมยังไม่เก็ตแฮะ เดี๋ยวนะ ผมต้องดูก่อนว่าทางต่อไปมันไปทางไหน สีมันแจ๊ดไปหน่อยนะทุกคน เอาล่ะ อ๋อ นี่ครับ Open the door ใช่ครับ ต้องใช้อันนี้เอง โอเค โอเค เราอยากดูใหม่อีกรอบอะ กด อันไหนเอ่ย นี่ปะ Revert โอ้โหโคตร โคตรเรียวอ่ะ โอเคครับ มันต้องจำสีอ่ะทุกคน stop ออฟเพย์ยังไงต่อ ต้องเล่นต่อไหม กด play ปะ อ๋อโอเคครับ สีส้มฮะ สีเขียวครับ ส้มเขียว ขาว แดงครับ ส้มเขียวขาวแดง เพลงดังเหมือนกันนะเนี่ย เพลงดังใช้ได้ครับทุกคน อ๋อโอเค ส้ม เขียว ขาว แดงนะ โอเคครับ โอเค โอเคครับ อืม เหมือนรู้สึกว่ามันทำออกมาแนวแบบโรงเรียน ฝั่งแบบ ฝรั่งเลยนะ เป็นโรงเรียนแบบ อุ๊ย อีเวน <laughs> ตกใจหมด เป็นโรงเรียนออกไปทางแนวฝรั่งนะทุกคนนะฮะ ซึ่งมันออกไปทางแบบโรงเรียนออกไปทางแนวฝรั่งฝรั่งที่มีตู้แบบนี้แนวนี้นะ ใช่ ถ้าในฝั่งไทยเราไม่มีเนาะเป็นแนวแบบเนี้ย มันควรมันยังไงวะเนี่ย โอเคครับไปต่อไปต่อ โอเคครับ อือหือ มันดูมืดๆมากครับผม ดูน่ากลัวไปอีกแบบหนึ่งด้วยนะ เอาล่ะ เราต้องจำทางไว้ดีๆครับ โอ้ 7:40 หรือเปล่า ตอนนี้ 7 โมง 7 โมงเช้าเปล่า เนี่ยเวลามันบอกด้วย อันนี้อะไรครับ มีให้เปิดด้วย แต่มืดมากครับ มองไม่เห็นเลย เป็นการเปิดตู้ด้วยนะ มีให้เปิดตู้ด้วย แล้วก็มีให้ดูให้ฟัง อะไรเนี่ย ให้บอก อย่าบอกนะ อุ๊ย กลัวจังเลยอ่ะ เดี๋ยวขอ มันปรับความสว่างได้ไหม อยากให้ปรับความสว่างมากๆเลยครับ โอ้ นี่คือสว่างที่สุดแล้วใช่ไหม โอเคครับ เอาล่ะ
เจสัน
เรา โอ้
นี่ฉันเอง ตั้งใจฟังนะ ของเล่นนั่นน่ะ มันสัตว์ประหลาด พวกมันกำลังมุ่งหน้าไปที่โรงเรียน ของเล่นที่คุณคิดว่ามันไม่อันตรายอ่ะ พวกเขาไม่ พวกเขากำลังเดินทางมาที่โรงเรียนนี้ คุณต้องออกจากที่นี่ให้ได้
เป็นเสียงผู้ชายคนหนึ่งครับ โอเคเลย ให้เปิด มีให้เปิดทีวีด้วย ปึ๊บ โอ้ โอ้โห มีให้เปิดทีวีด้วยฮะ แล้วก็ใช้ทีวีได้ด้วยนะทุกคน อ่าฮะ แล้ว เราจะ โอ้โห แล้วเราจะเปลี่ยนกล้องยังไงเอ่ย อ๋อ โอเคครับ control อยู่ตรงนี้ โอเค นี่เป็น cam 2 cam 3 ตรงนี้ โอเค อือฮึ ออกมาก็นี่ไงทางที่เราเพิ่งมาเมื่อกี้นี้ครับ แล้วประตูนี้ที่เรายังไม่ได้เปิด อันนี้คือทางเริ่มต้นครับ แคม6โอเคเลยฮะ อือฮึ โอเค อันนี้คือแคม1ที่เราอยู่นี้ก็เป็นตรงนี้น่าจะเป็นทางออกหรือเปล่า ใช่แน่ๆครับ อือฮึ โอเคปึ๊บ อันนี้แคม2ซึ่งเรายังไม่เคยไปนะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะ โอเคเลย อันนี้แคม4คือส่วนไหนเอ่ย ยังดูไม่ออกแฮะ อือฮึเอาเป็นว่าเราออกก่อน โอเคครับ อันนี้อะไรเอ่ย เป็นปิดหรือปิดเหรอ ออกเหรอ ทางออกเหรอ ไม่เข้าใจแฮะ อันนี้คืออะไรเอ่ยอุ๊ย อันนี้คือทางออกครับ โอ้ เหมือนว่าต้องใช้4สวิตช์ครับ เพื่อเปิดประตูนี้ ใช่ เอาล่ะ ทางยาวอย่างนี้กลัวจังเลย อือฮึ ไม่มีอะไรนะ แต่มันมีเสียงอื้อแต่ดิผมตกใจหมดเลยฮะ เราสำรวจไปก่อนนะ ตรงนี้คือห้อง โอเค เดี๋ยวๆสำรวจก่อนนะ อันนี้มันไปทางไหนเอ่ย อ๋อ อุ๊ย อุ๊ย เพลงมันเฉยเลย มาเวเพลงมัน เฮ้ย มันว่ะ เพลงมันหนุกเฉยเลย อ่าฮะ แล้วผมควรทำอะไรครับ โอเคฮะ สว่างนะ ตอนแรกมามืดฮะ นี่สว่างครับ มีแสงตรงนี้ด้วย เป็นเรือครับ ใช่ไหม เรือพับ ไม่มีอะไรให้เปิดด้วย เป็นไพ่ครับ เด็กสมัยนี้เล่นไพ่แล้วเหรอ เหมือนมันเป็นโซนเด็กเล่นนะทุกคนตรงนี้ นะ ผมก็ว่านะ โอ๊ะ อะไรอะ เอ๊ะ อ๋อ เหยียบแล้ว มีโต๊ะที่อยู่อันเดียว ทำไมวะ เฮ้ย แกดูดิ เดี๋ยวนะ ทำไมมีโต๊ะเก้าอี้อยู่อันเดียว ซึ่งมีสวิตช์อยู่ด้วย เอาล่ะครับ แปลว่าเราต้องเอาอะไรมาวางหรือเปล่า เอาเพลงจบแล้วอ่ะ ดันได้ไหมไม่ได้ด้วย ต้องมีอะไรที่มันสามารถหยิบได้ทุกคน นี่ไง อ่ะฮะ ปล่อย โอเค เฮ้ย ไม่แย่ โอ้ อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย มันอันนี้ด้วยนะ เนี่ย พอชนมันก็มีเสียง เฮ้ย ก็ดีนะเนี่ย โอเค และอันอีกอัน เดี๋ยวนะ มันต้องใช้กี่อันล่ะเนี่ย อ๋อ นั่นไง นั่นไง เดี๋ยวนะอึ๊บต้องนั่งก่อนโอเค โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราตั้งไว้นี้ก่อนนะ อ๋อนี่ไงเปิดแล้วฮะเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บแล้วกันเอาว่าเราเดินสำรวจก่อน ทางตรงนี้คือทางไหนเอ่ย ตรงนี้เป็นทางออก อุ๊ย อะไรอ่ะ เป็นเสียงลำโพงหรือเปล่า เป็นเสียงลำโพงครับของอันนี้ เหมือนเป็นคนที่อะไรเดี๋ยวนะ มันเป็นเสียงอะไรอ่ะอุ๊ยแล้วเสียงแบบนี้มันก็จะวนเรื่อยๆหรือเปล่า อันนี้คือทางออกที่ตรงมายาวแบบนี้เลยโอเคครับ อะฮะแปลว่าเราต้องหาสวิตช์ซึ่งสวิตช์ตรงนู้นก็เหลืออีกหนึ่งครับ อันนี้ทางอะไรเอ่ยโอ้ย อ๋อทางนี้ครับทางเดิมเลย โอเคครับแปลว่าทางนี้ไม่น่าจะสำคัญอะไร เอาล่ะแล้วตรงนี้ล่ะ โอเคครับนี่อะไรอ่ะ Bokkie เซห้ามเปิดประตูนี้ ประตูอะไรอ่ะนี่เหรอ โอ้เปิดได้ด้วย เปิดดีไหมวะ เออ ปิดได้ไหม ปิดปิดได้เปล่า อุ้ยน่ากลัวเลยว่ะ เออ เออเดี๋ยวนะ เอิ่มแล้วทำไม Bokkie อยู่ตรงนี้วะ เออ <chuckles> น่ากลัวเลยทีนี้ แล้ว โอ้โหแล้วมันจะลุกมาหาเราไหมอุ้ย ทำไมได้ยินเสียงกริ่งอะตกใจ โอริเชต นี่ไงสวิตช์ โอเคครับสองอันแล้ว โอ้โหน่ากลัวมากครับแล้วนี่อะไรเอ่ย ล็อกครับผมว่าต้องการกุญแจครับ อ่าฮะ ซึ่งอันนี้เป็น area ทุกอย่างครับตรงนี้โอเคโอเค พอเข้าใจและพอ get แล้วนะ เอาล่ะกลัวว่ะ กลัวมากครับ อือฮึเอาเป็นว่าเราหยิบกุญแจตรงนั้นเพื่อไปเปิดแล้วกัน นี้เราต้อง นี่ฮะเป็น จริงๆอ่ะเนี่ยมันเห็นไหมกด off อ๋อนี่ไง off on อ๋อนี่ไงนี่ไงถูกถูกถูกทีนี้เก็บกุญแจครับอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
Warning. Bokkie is coming.
บาร์กี้กำลังมาเหรอ
Warning. Warning. Bokkie is coming.
เดี๋ยวนะ
Warning.
เดี๋ยวเป็นเสียงแจ้งเตือนครับ บาร์กี้กำลังมา โบกี้ดิเออบาร์กี้วะสั้น แล้วผมควรไปไหนต่อ แล้วมันอยู่ไหนครับ แล้วเพลงหาย โอ้โห ความสนุกหายไปเลยครับ เอาเป็นว่าเราไปเปิดประตูเลยแล้วกันฮะ โอเคครับ เฮ้ย ไอ้โอ้โหเดี๋ยว วิ่ง วิ่ง เฮ้ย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 วิ่งไวมาก วิ่งไวมาก เฮ้ย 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 เดี๋ยว What the hell เริ่มใหม่เลยเหรอ โอ้โห ถามจริง โอเคครับ มาตรงนี้อีกแล้ว โอเคครับ เก็บมันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะว่า bokkie มาแล้ว
Warning. Bokkie is coming.
นี่ฮะ ซึ่งมันน่าจะมาทางนี้ ซึ่ง
Warning.
เราต้องวิ่งไป
Warning.
ทางนี้ครับ
Bokkie is coming.
เนี่ยมันน่าจะ safe นะตรงเนี้ย ถ้าเราวิ่งไป เอาล่ะ
Warning. Warning. Bokkie is coming.
คือเราเปิดแล้วเราวิ่งเลยนะ วิ่งเลย วิ่ง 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 ไม่ต้องสนด้านหลัง วิ่ง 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 โอเค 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 โอ้ โอเคอะ อือหือ แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วครับ เอาละครับ เราต้องเดินไป ตรงโซนของ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันโผล่มาแล้วก็เลี้ยวไปฝั่งนู้นใช่ไหม ผมกลัวว่ามันจะมาแบบเต้ยดิ อ๋อ นี่ไง ได้ยินเสียงเดินแล้ว เหมือนว่ามันเดินอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวเราลองดูแอบดูนะ มันไม่น่าจะเข้ามาหรอกนะ ใช่ไหม เอาล่ะ ดูไว้ฮะ ดูไว้ โอ้ นี่ไงฮะ นี่ครับ โอเคฮะ ไม่ก็เป็นตัว bokkie ฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เอาจริงๆก็น่ากลัวนะเนี่ย โอเค แล้วดูทีวีครับ นี่ครับ เอา ติดเหรอ เหมือนว่ามันติดหรือเปล่า ตอนนี้มัน โอ้ นี่ไง มันอยู่ตรงนี้เลยครับ โอเคฮะ เอาเป็นว่าเราต้องเดิน มันเดินเข้าไปทางไหนอะ อ๋อ เข้าไปทางนี้ อ๋อ มันเข้าไปแล้ว อ๋อ นี่คือ อ๋อ มันเดินเข้ามาแล้ว ใช่ครับ แปลว่าเราเข้าไปเราต้องไปเปิดปุ่มด้วย แปลว่าเราต้องรอมันออกมาแล้วเราพยายามวิ่งเข้ามาเลยครับ ไม่งั้นมันจะเข้ามาอีกรอบแล้วมันก็จะมาจ้าเอ๋เราแน่นอน เอาเราเดินไปตรงนู้นดีกว่าครับ อันนี้ไม่น่าจะใช่ โอเคครับ เราเดินมาตรงนี้ดีกว่า แล้วเรา รอระยะเวลามันเดินออกมาครับ อันนี้ห้องนี้ไม่ต้องเปิดเนาะกลัว มันน่าจะเข้าไปแล้วอะ อันนี้คือรอระยะเวลามันเดินออกมา แล้วเราค่อยวิ่งไป เปิดสวิตช์สวิตช์มันน่าจะอยู่ในห้องนั้นตอนที่มันให้เราหนีออกมานะ โอเคครับ เดินออกมาแล้วเดินออกมาแล้ว โอเคครับ วิ่งไปเลยครับ นั่นไงฮะสวิตช์ใช่ โอเคครับ พอไปสวิตช์เสร็จปั๊บปึ๊บ รีบวิ่งกลับไปด่วนเลยครับ แล้วไปที่ safe zone ตรงฝั่งนี้ครับ โอเค รอดแล้วแหละ เดี๋ยวเดินเดินช้าๆก่อนนะ เพราะว่ามันก็จะเดินไปฝั่งนู้นเหมือนเดิม โอเคครับ วิ่งเข้าตรงนี้เลย เรียบร้อย รอดครับ โอ้โห my god ปึ๊บ โอเค ทีนี้เราน่าจะเปิดห้องได้แล้วนะ เปิดประตูได้แล้วใช่ไหม เอาล่ะ เรามาเปิดประตูกันดีกว่าครับ ปึ๊บ โอเคครับ เป็นอะไรเนี่ย เหมือนเป็นกำแพงอุโมงค์เลยฮะ อ๋อโอเค warp ไปเลยครับ โอเคครับอ๋อจบเรียบร้อยครับ Thank you ครับ for playing the demo ครับ โอเคครับ อือหือโอเค ก็ ทำออกมาเอารวมๆนะ เอารวมๆที่ผมเล่นมานะ ภาพออกมาได้สวยครับ เรื่องเสียงเนี่ยถือว่าได้ดีครับ ผมรู้สึกว่าภาพออกมาโอเคนะครับ ไม่ได้แย่เลยครับ ภาพมันออกมาสวยเลย ส่วนเนื้อเรื่องการแบบว่าการแบบ puzzle เนี่ยท้าทายนะ มีความท้าทายอยู่ก็เอา Bokkie มาวิ่งเล่น ถือว่าใช้ได้ครับ การแบบว่าเอาแบบ puzzle เนี่ยถือว่าเอามาเล่นได้ใช้ได้เลยครับ ส่วนการ jump scare ที่เห็นเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าน่ากลัวนะครับ น่ากลัวถือว่า jump scare ได้ over แล้วก็น่ากลัวมากๆครับ โอเคครับรวมๆก็ถือว่าโอเคนะที่ผมไปเล่นผมเล่นมาผมก็รู้สึกว่าโอเคนะ ถ้าเกิดว่าเกมนี้เนี่ยมันมีความแบบว่าไปต่อได้เรื่อยๆเนี่ย ผมก็ให้เดานะว่าอาจจะเป็นไปทางของ Garten of Banban แน่นอน ไม่แน่นอนประมาณ 50-50 เพราะว่ารู้สึกว่ามันเปิดมาแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเหมือน Poppy Playtime บวกกับไอ้ Garten of Banban เลยครับ เป็นเกมที่มันคล้าย ๆ กันมาก ๆ ครับ หลาย ๆ เรื่อง มันดูแบบคล้าย ๆ กัน เอาเป็นว่ารอชมผลงานเขาแล้วกันนะว่า มันออกมาเป็นยังไงนะ อีกส่วนหนึ่งเลยที่ผมแบบว่าเฮ้ยมัน Amazing นะ ก็คือว่าผมไปเห็นหลอดเลือดครับ หรือว่าเป็นหลอดเลือดของตัวละครตัวนั้นครับ รู้สึกว่าตัวละครมันมีหลอดเลือด แล้วมันมีไว้ทำไมผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็โดยปกติแล้วจะโดน jump scare ก็โดน jump scare ไปครั้งเดียวเลยใช่ไหมแต่เหมือนว่ามีหลอดเลือดอย่างนี้ด้วยแปลว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่แบบว่า ตีเราแล้วให้เลือดเรามันลดไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อาจจะแบบมีบางสิ่งบางอย่างมาตีเราก็ได้อะไรประมาณนี้ฮะ มันก็มีโหมดหลอดเลือดด้วย แล้วก็มีโหมดการจัดไอเทมฮะ มีเป็นพวกกล่องไอเทมที่แบบว่าสามารถเก็บของได้ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ ส่วนระบบ VHS เนี่ย ผมกรี๊ดเลย บอกเลยว่า oh my god คือคนที่ไม่เคยใช้เครื่องเทปมาก่อน เครื่องเล่นเทปมาก่อนนี่คือต้องใช้เป็นแน่ๆครับ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ย ระบบ VHS นี่คือแบบเรียลไทม์มากๆครับ คือการทำอะไรคือจะเปิดจะปิด จะแบบ reverse รีอะไร โอ้โห คือทุกอย่างคือแบบว่า คือแบบว่าแม่งสมจริงจัดๆเลยทุกคน เอาเป็นว่าเกมนี้นะผมจะรอลุ้นดูนะว่าเนื้อเรื่องออกมาเป็นยังไงนะ เรามารอดูผลงานว่าเนื้อเรื่องของเขานี่จะออกมาทางใน way ไหน หรือว่าเขาเนี่ยจะออกไปทางแบบคล้ายๆไอ้ Garten of Banban หรือว่าเนื้อเรื่องออกจะไปทางแหวกแนวไปเลยอะไรอย่างนี้ ก็ต้องรอดูอีกทีนะฮะ เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณที่เข้ามาดูขอบคุณมากๆเลยฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันนะฮะ บ๊ายบาย หามุย
เป็นไงบ้างล่ะครับ สนุกกันหรือเปล่า พี่หมีมีช่องทางติดตามหลายช่องทางเลยนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ กดไลค์ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกัน บ๊ายบายครับผม